ทำแพลงก์ธรรมดาเบื่อไหม งั้นมาลองทำแพลงก์จีนดีกว่า นี่เขาเรียกว่าแพลงก์จีน อุปกรณ์ นี่ กระบี่นะ อย่างที่สองเก้าอี้สองตัว วิธีการทำขั้นตอนแรก วางกระบี่ก่อน วางนี่เออจากนั้นนั่งบนเก้าอี้ตัวแรก ต่อไปให้เอาไหล่ของตัวเองนี่ มาบนที่นั่งอย่างนี้ จากนั้นให้เอาขาพาดบนเก้าอี้ตัวที่สอง ทำตัวตรงเกร็งหน้าท้อง ถ้าเป็นแพลงก์ธรรมดานี่จะทำแบบคว่ำแต่แพลงก์จีนนี่จะทำหงายแบบนี้อ่า
ค้างไว้ทำให้ได้หนึ่งนาที ช่วยบริหารกล้ามเนื้อแกนกลาง กล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง สะโพก หลังต้นขา แล้วก็น่องครับ
เป็นไงครับทำยากไหม ไม่ยากเลยนะ ใครที่เบื่อแพลงก์ธรรมดาแล้วก็มาทำแพลงก์จีนได้ ใครลองทำแล้วเป็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์บอกลุงได้นะครับผม